สวัสดีครับสวัสดีช่อง YouTube ตำลำใจเกินร้อยนะครับผม
มาทำอะไรอยู่ ฮะ
ตอนนี้กำลังเก็บของของบอสนะครับ
อ๋อไล่สดบอก
ตอนนี้กำลังเก็บของนะครับบอสกลับแล้วนะครับผม บอสกลับแล้วนะครับพี่น้อง เก็บของบอสกับ คุณพ่อที่นะครับ เม เรียสามชุด
เรากลับบ้านเบิดแล้ว
เรากำบ้านเลย
เราบ่ใส่แล้ว
บอกมันหลายหลายโผล่ทั้งทีเลย
เราใส่สีน้ำเงินสีดำสี
ของไออาร์
เอาซอย
เป็นไอ อากาศเย็นมาแล้วยังได้ไอโหลด
ก็ไอ เอาสมุดมาแน่แม่จะเขียนรายการไว้
โอ้ยเอาตะบินมาก็ได้ดอกมาทีเด็ดนั่นนะ
บินแล้วกูส่งให้มึงในแชทแล้ว
เออ
เอาดาวมาเอาอันนี้ไป ให้ไอ้นนท์มึงมา
อันนี้คือการเก็บชุดนะพี่น้องอันนี้คือเก็บชุดบ่ให้มันเหียนะครับ ไม่ให้มันบ่ให้มันเหียครับ แล้วเขาเก็บ พื้นที่นะครับเวลารถเรียนมันจะบ่ได้คอ เราก็ทำกันแบบนี้นะครับผม
อันเดียวค่ะมึงเอายังไงเนี่ย กินไม่ได้หรอก แค่นี้ ไม่รัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้คือการเก็บชุดเข้าที่ของบอสกับซอนะครับผมไปแล้วนะครับ